กราบสวัสดีทุกท่านนะคะ เจอกันอีกแล้วนะ กับช่องสวยพาซวยนะจ๊ะ วันนี้สวยก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมสาวถ้ำ PG หรือว่าขุมทรัพย์แห่งแอสแท็กอีกเช่นเคยนะคะ เป็นยังไงบ้าง ไม่เจอหน้าค่าตากันมาสักพักเลยนะคะ ไม่เจอน้องแครอทกันมาสักพักจำกันได้อยู่หรือเปล่านะคะ โอเควันนี้นะคะ สวยก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมที่เอ้ยพูดไปแล้วนี่ว่าสคริปต์ซ้ำเฉยเลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ วันนี้นะคะ สวยก็จะมาเล่นเกมสาวถ้ำนั่นแหละ แต่วันนี้นะพกทุนมา 8,885 บาทนะคะ bet เกมนี้นะต่ำสุด 1 บาทเท่านั้นนะ ใครทุนน้อยสามารถเล่นได้นะ หาง่ายมากเลยนะคะ เกมนี้อยู่ในหน้าฮอตกันเลยทีเดียวนะคะ รูปสาวถ้ำอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ โอเค วันนี้นะคะขอเริ่มต้นที่ bet 1 บาทนะคะ 30 ครั้งแล้วเราก็จะเอา bet ที่ทุกคนไหวเลยนะ คือเริ่มแบบลองเชิงมัน 30 ครั้งนะคะ bet 1 บาทก่อนนะ โอเคไปเลยแล้วกันไม่รีรอช้านะ เราต้องไปแบบค่อยๆเล่นลองเชิงมันไปก่อนนะคะ bet 1 บาทนะ เดี๋ยวเราจะเล่น bet เท่าที่ไหวนะคะ ก็คือสวยไหวที่ประมาณ 50 บาทเนาะ เดี๋ยวสวยจะเพิ่มเป็น bet 50 นะคะ เฮ้ย bet 1 บาทก็แตกดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหวายมาอย่างนี้สวยเลยดิ เนาะ bet 1 บาทมันเอาเรื่องเด้อ แล้ว scatter มาเข้าตอน bet 1 บาทนี้จะร้องไห้เลยอะ <laughs> จะร้องไห้ ขอบคุณในความหวังดีแต่มาช้ากว่านี้หน่อยได้ไหม ยักษ์เขียว โอ้โห อีก 11 ครั้งนะคะ กับ bet 1 บาทนะ free spin ถูกมากเกมนี้นะ 100 บาทจ้า ใครทุนน้อยนะเลิศเกมนี้นะแนะนำเลย ต้องไปต่ำนะจ๊ะ มา ต่อไปจะเปลี่ยนแล้วนะ จะปรับ bet นะคะ ไหวทุกคนไหวที่เท่าไหร่ก็ให้ปรับเท่านั้นนะคะ สวยไหวที่ 50ไป ชอบนะ 50 ไปเลย auto สัก 80 ครั้งแล้วกันนะ ขอแบบเยอะที่สุดเลยนะคะ เมื่อกี้มันแค่แบบของเล่น อันนี้แหละของจริง bet 50 นี่แหละของจริงนะจ๊ะ อุ้ย มา 3 ตัว โอเคเลย เอมาหน่อยจ้า ไม่มา เฮ้ย <laughs> ตอนนี้ขาดทุนไปแล้ว700 บาทกรุบๆสวย เอ้ยเจอไป ดอกนี้เจมาอีกแล้วค่ะเปลี่ยนเป็น Y แล้ว1นะคะ K ได้ไปต่อชัวร์ละ1คูณ5แล้วค่ะดอกนี้ จบที่คูณ5นะแถวแรกไม่มานะคะยักษ์ชมพูนะ เฮ้ย สวย Y มาว่ะ แตกไปค่ะ135อุ๊ยอุ๊ยโอ้โห Y แม่งอยู่ไกลไปนิดนึงอะ เกือบดีเกือบดี ถือว่าประสบความสำเร็จตอนนี้ได้กำไรแล้วค่ะจากขาดทุนเมื่อกี้นะคะกลับมาได้กำไรเฉยเลย นั่งลุ้นฟรีเกมกันเถอะตอนนี้นะจ๊ะเข้าสักหนึ่งครั้งสิ รับรอง โอ้ยมันเริ่มกลับมาเท่าเดิมอีกแล้วทุกคนเมื่อกี้ยังได้กำไรอยู่เลยอะ อุ้ยเสียดายจ้าแถวเดียว ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อทุกคน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะเอ้ยสวย คูณ4มา แตกไปอีกหนึ่ง อีก7ครั้งสุดท้ายนะคะสำหรับเบ็ด50นะคะ ลองเชิงไปก็ไม่ได้มีผลอะไรเลยขาดทุนย่อยยับกันเลยทีเดียว เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ คูณ5ทำไมมันจบที่คูณ4ตลอดเลยวะคลิปนี้ โอเคก็จบกันไปแล้วนะคะสรุปเลยแล้วกันนะคะว่าลองเชิงไปก็แค่นั้นแหละอีเกมนี้มันรู้ทันเรานะ <laughs> โอเคใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะไปกดก่อนนะคะแค่กดไลค์คนละ1คลิกนะเป็นกำลังใจในการต่อยอดทำคลิปต่อๆไปของสวยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะ บาย